เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอม
เดี๋ยวซ่อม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 
ขวา
อ่านละเรียบร้อยมากูรู้วิธีเปิด ตรงอัปเกรดปืน พวกมึงมีวิธีเปิดปะวะ
มันซ่อมยังไงวะ
ตรงไหนตรงนี้มาซ่อมไม่ได้
ค้างดิ
อ๋อซ่อมได้
กดค้าง
กูจำผิด
อีเวน
กี่นาที
หัวแตก
เอากดค้างไง โอ้ย
กูใช้ปืนเฮอะไรก็ไม่รู้
เหี้ย ขาก็แปะดิ
ปันนะปัน
กระสุนก็หมด
เอาเหี้ยนี่ลบ
โอ้ย อีเวนเรียบร้อยกูตาย
โอ้ย
ใครก็ได้มาช่วยกูหน่อย
สวยละ วิธีเปิดกูรู้วิธีเปิดไอ้ตรงอัปเกรดปืนอ่ะ ข้ารู้วิธี
อีเวนกูแหลก
โอ้โหมันกากก็ต้นฉบับตั้งเยอะ
มึงแหลกได้เหี้ยมาก
มันเฮียมาก
กากกันตั้งเยอะ
เออ
ไอ้เหี้ยมันกากก็ต้นฉบับตั้งเยอะเลย
เรียบร้อยคาก็แปดกูไป
มันยังไม่หายไปมันลองเปลี่ยนปืนดีๆมันจะมีเปลี่ยนปืนอยู่
สวย
รีบ max ammo ดิเหี้ย
ปัน ตามกูมาตามมากูรู้วิธีเปิดตรง
ว่าพี่ เบคอนอยู่ไหนวะเบคอนเบคอนเบคอน
อัปเกรดปืนมา ตามมากูรู้วิธีเปิดตรงอัปเกรดปืน มันต้อง
ซอมบี้ในเกมนี้ไม่จะยิงยากเลยไอ้
เพื่อน อ้าวตาย
โอ้โหเน็ต
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
headshot
ทำไมเน็ตกูปิงวะ
เล่นยากกว่าที่กูอ่านไปไงแมปเมื่อคืน
โอ้ยถ้ามึงเล่นต้นฉบับมันจะยากกว่านี้เว้ยตามมา
ยิงซอมบี้ให้มึงอยู่
เฮ้ยทำไมมันเดินเองทำไมมันเดินเอง
ขึ้นมา
ไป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 
กูรู้วิธีเปิด teleport
มีช้าก่อน
เวียนด้วย อ้าว ตุยเรียบร้อย
เรียบร้อยดีรูไทยยากกำลังจะแตก
ตายตาย
อันนี้เหรออันนี้เหรอ
ไม่ใช่ทางนี้ว่ะ
เป็นขี้ เออ
โอ้ไม่จีอีกทางนึงนี่ตรงนั้นแหละ
มีคน reverse มีคน reverse
ชิบหายแล้ว
ไปช่วยเขาไปช่วยเขา ไปช่วยคนพวกโง่ก่อน
ไม่ช่วยยังไงวะเฮ้ย ต้องฟัง
กูอยู่กับอีลีเวิร์ด
ไอ้เหี้ยมึงก็ไปช่วยมันดิ
เออเดี๋ยวกูไปช่วย
โอ้ย
แซนฟอร์ดแซนฟอร์ดไหวปะเนี่ยเรา โอ้ยมันตีกู
เดี๋ยวกูมาแล้ว
มาช่วยพวกโง่นี่ก่อนเร็วเร็วเร็ว พวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ยพวกมึงอยู่เฉยๆกันไม่เป็นหรือไงวะไอ้เหี้ย
เอาเดินเอง เอา เอาเฮ้ยเดินเอง อ้าว
เฮ้ยไอสัตว์มึงก็ฟังกูหน่อยกูเคยเล่นภาค World at War มาฟังกูอ่ะเคยเล่นภาค World at War มา
เรียบร้อยหน้าจอกูบั๊กไอเวน
ไอ้ปันไม่คิดจะช่วยกูไปเปิดที่อัปเกรดปืนหน่อยเหรอวะ
เวรกรรมกู
ไม่มันต้องเวรกรรมเว้ยหน้าจอ
มึงต้องตายง่ายด้วยเวยซอมบี้มันอึดชิบหายเลย ทุกเวฟเหรอไอ้
เฮ้ย
ตาย
ไอเวนเอ้ยตาย
แม่ง ไอ้ซอมบี้มึงดันกูไปทางอื่นดิ เหี้ยมีเสียงด้วย เสียงใครวะ
มาใส่เดี่ยวกูในชีวิตจริงมา
แสนฟอสแสนฟอสช่วยกูด้วย
แสนอูดแสนอูด
นั่นแหละ เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย อินสตาคิว
อืม ไม่เป็นไร เวน
3,000เลย เดี๋ยวกูหาลูกซองก่อนกูต้องการลูกซอง เออ
ไอเวนของกู
โอ้โปร
เฮ้ย เออไอเวน กูโดนลุม
แน่
แสนอูด
แสนโฟร์แล้วแสนโฟร์ช่วย
เรียบร้อย
เออเดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วย จุดเกิด ตรงไหน เลือก ซ้ายด้านบน แวร์อะไรเยี่ยแวร์ยัง What the fuck ทำยังไงวะ มึงมาทำ
โคต รโคตรงงเลย
กูก็งงเหมือนกันนี่ เล่นไม่เป็น
เอ
ไอ้เดี๋ยวกูจะทำเดี๋ยวคุ้มกันให้ไอ้เหี้ย กูเอาลูกซองก่อนไอ้เหี้ย
ตูด ยาอะไร เหี้ย
ขึ้นไป มานี่มานี่มานี่ กูมาแล้วกูมาแล้ว
กูไม่แหลกนะถ้ากูไม่เดินกระตุก มึงอย่ามาแหย่นะ
โอ้
ไอ้เวร
Help
มันแหลกไอ้ชิบหาย
Nobody like me ไอ้เบคอนทำไมมึงไม่ไปทำไมไม่มากับกูวะ มาเนี่ยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย กูจะ
6, 5, 4, 3, 2,
2 1
Link time expired.
แซนอูด ทำไมกูแหลกจังวะ
กูสู้เพื่อชีวิตเว้ยเหี้ย
ตอนนี้ โทรศัพท์กูสู้ชีวิตมากเลย
You have 25 seconds to link with the mainframe.
มึงดูกูโคตรแหลก
ฟัก
มันแหลก ไอ โทรศัพท์หนังหมา ว้าว
กูหมื่นพอยอะไรไอ้เหี้ยกูลองหาพอยไปทำเหี้ยอะไรดีวะ
this โทรศัพท์ดี
7, 6, 5, 4,
กูแดกน้ำโชว์แม่ง
2, 1. Link time expired.
เอาโอ้
อ่าฮะโทรศัพท์อะ
มันอยู่ที่ไหนบอกส่วนบอกส่วนของมันมา บอกสถานที่ที่มันอยู่
อยู่ตรง teleport C หันไปด้านขวา ไปตรง teleport ใกล้ๆตรงหน้าประตู teleport C หันไปด้านขวา ธนากรดูปืนดิกูเฟี้ยวมาก
โคตรยาวถือได้ไงวะ
กูเฟี้ยวอย่าปืนกูเฟี้ยว
หลัง
โอ้แม็ก
Max Ammo นั่นแหละ
กูกาดได้รัวๆเลยตอนเนี้ย
ไม่มีทำไมไม่มีตู้น้ำ
แต่ซอมบี้มันเยอะวะ
ตู้ฟ้า อย่าลืมซื้อสปีดโคล่าด้วยอย่าลืมซื้อด้วย
ร้องอะไรกันเนี่ยฮะ ซอมบี้
อ๋ออิตาคิวได้ มึงจะปืนกากาของกูออกมาใช้ไหม
เยอะวะ
อ๋อ
เอีย
ยา หยอ
เอียเอีย ซอมบี้มันร้องแปลกนะเนี่ย
โอ้ย เกือบ ดูปืน โคตรแฟนตาซี
เฮียปืนมังกร ปืนมังกรทองรู้จักเปล่า
ก่อน ท้อง มีทองตลอดปี ไอ้ได้เป็นชายโชคดีมีสง่าเอ้ยมันสไลด์ได้ด้วยมึงดู มันสไลด์ได้ด้วย
ก็สไลด์ได้ถ้ามึงกดนั่งรัวๆ
ของกูกดครั้งเดียวได้เลยวิ่งไปแล้วกดครั้งเดียวได้เลย
ดูดิ
ถ้าภาพต้นฉบับมันจะทำไม่ได้ไอ้เหี้ยดีกว่าภาพต้นฉบับ
เออดี
ถ้ามันดีกว่าภาพต้นฉบับนิดเดียว
อะไรนั่นเนี่ย เยอรมัน
ใช่
เยอรมังเยอรมัง
เยอรมัน
ไม่ใช่เยอรมันเยอรมัง
ย้อ ลองย้อ
เอ้ย จะตาย
โอ้
ย้อ อย่าลืมซื้อสปีดโคล่าด้วยตอนนี้เขาเป็นสปอนเซอร์
เฮ้ยเฮลหน่อยเด้ไม่มีใครเฮลตรงนี้เลย
มาใหม่จะซื้อสปีดโคล่า
ไม่มีใครช่วยกูเลยพวก
ไหนอยู่ไหน เจอแล้ว
อยู่ตรงตรง
โอ้ไปไม่ได้วะ
ซอมบี้มันเยอะ
มีเรื่อง พวกกูมีเรื่อง
ตายโง่ๆก็ได้วะไอ้เหี้ย
มึงยอมตายโง่ไป
เดี๋ยวไป
ให้ธนาบุ๊กไปก็ได้
ตาย
ปืนกูแรงกว่าธนากร ให้มึงไปก็ได้
เรียบร้อยไอ้ปันพากูมาตาย เหี้ย
ต้องให้ไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้เยสนั่นอันน่ะมันพากูมาตายไอ้เหี้ย มันล่อพวกมึงอ่ะ
โอ้นั่นนั่นนั่น
สุดยอดเลย Where you oak
ก็อยู่ตรงจุดเกิดเหมือนเดิมแหละ ว่าไม่ต้องห่วงก็หรอกมีสปีดโคล่า
ไม่กูหมายถึงกูจะตาย
กูไปไม่ได้ว่ะ เพราะซอมบี้แม่งเต็มไปหมด
เรียบร้อยปืนหาย
เฮ้ยเสียใจด้วยธนากร
แต่ไม่เป็นไรกูมีแต้มเป็นหมื่น
แสนเป็นล้านหลังหลังหลังโอ๊กโอ๊กหลังหลังหลัง
เอาเฮ้ย
เรียบร้อย
เอา โทษทีว่ะกูช่วยไม่ทัน อย่าลืมซื้อโคลาด้วย
มาละ ซื้อปืนก่อน
ลูกซองแฝด
กูบอกเลยตอนนี้อาวุธกูโกงมากของครบเลย
ซองไฟเลยวะ
เอาระเบิดสาดไปกิน
เฮ้
โอ้
ย
ยพวกโง่
เพิ่งเกิดก็โดนเลย ช่วยด้วยช่วยด้วย
ซอมบี้เยอะชิบหายเลย
ยิงหัวไอ้ปันเล่นเลย
กูเพิ่งเกิดกูก็โดนเลย
ยิงดีเหี้ยชีวิตจริงมึงยิงกูตายหานานแล้วไอ้สัตว์
โอ้โห โห
ไม่ถ้าเป็นในชีวิตจริงกูชุบมึงตั้งนานแล้วเนี่ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอายาพาราให้แดกไอ้เหี้ยจะมีพลังเลย
หายแน่นอนอ่ะ มังกรมังกรมังกรทองมีเงินมีทองตลอดปีไม่ได้ลูกชายโชค
มึงเดินเป็นแถวขบวนเลย
ปัน
ดันกูทำเหี้ยอะไรดันกูทำเหี้ยอะไร
ไม่ได้ลูกชายโชคดีมีสง่าราศี มังกร
มีแต่คนตายอ่ะ
เรียบร้อย
คลิปไม่ไหลเหี้ย
โหซอมบี้แม่งเยอะเกินนี่อ่ะ
ตาย สุดยอดจริง
โอ้ซอมบี้แม่งเยอะเกิน ไอสัตว์ ไปไกล โอ้ ซอมบี้แม่งเยอะเกินว่ะ
ปิดคลิปไหมไอ้เหี้ย
เฮล
ไม่ไหว
โอ้
เรียบร้อยไม่ไหวแน่
พูดตรงๆเลยซอมบี้แม่งเยอะเกินโอ้โห
ปิดไหมปิดไหมปิดไหม กูถามปิดไหมไอ้เหี้ยนิวเคลียร์นิวเคลียร์นั่นนั่นตรงนั้นนั่นนั่นลงไปเอาเร็ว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 
เจอแล้วเจอแล้ว กำลังไป อย่าพึ่งอย่าพึ่งไป
ดูหลัง ดูหลังดิ
เยี่ยม
มันหายไปแล้ว
ไม่มีคนเก็บไปละ บอกเลย
อย่า
แม่งคือแบบโอ้
หลังมึงเอว
เออกูเจอละโอเค thank you เมื่อไหร่พวกมึงจะเกิดวะ
จนกว่าซอมบี้จะตายหมด
เก่งเกินไอ้เหี้ย
ยังไม่ตาย เออเรียบร้อย
โอเคมาแล้ว หาปืนลูกซองก่อนหาไม่เจอ
มังกรมังกรมังกรทอง
ไอ้หมาป่าเร็วมาอีกแล้ว
โอ้
ฟันแม่ง
เนี่ย ไอคลิปแม่งจะเลยฮะ
ตายแล้วไง กูมีแค่ปืนพก
สวยละ สวยแล้วไง teleport ไม่ได้
อืม ฟัน ฟัน อืม
สวยแล้วไง teleport ไม่ได้
หลัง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 
เหรอ
จัดการให้หน่อย
ตาย ระเบิดอัดหน้าเลย
I am thinking I am coming to fail fail กูขี้เกียจพูดไอ้สัตว์ไม่ได้พูดนานไอ้เหี้ย
โอ้ กูมี buff reload ไวแล้วก็
Never give you up
มัมมี่ return
แล้วก็นมาแล้วเชียวดาว
ไอ้เหี้ยกูมี buff มัมมี่ return
ขอให้คลิปนี้ติดลิขสิทธิ์ไวๆ
เวน
กูจะบอกอะไรให้ กูมี buff มัมมี่ return
ว่ายทำไมฟันไม่โดน
เฮ้ยหมามันโปรปะเนี่ยทำไมมันถึงไม่ตาย
หมาปูได้
Yes
โปร report เรียบร้อยโดนลุม โอ้โหเป็นล้านเลย
โดนลุมจกไข่โอ้
กูตาย
โว้ย
ไม่อย่ามาอย่ามา เรียบร้อย
ไอ้ไม้เหี้ย
กูจุกอะกูจุก
มังกรมังกรมังกรทองมีเงินมีทองตลอดปี
เฮ้ยรอดวะจุกรอดวะ
เรียบร้อย teleport มาแล้ว โอ้
หมาเต็มเลย
ไม่ไร มีนี่
ปิงกูปิงได้ไหมเนี่ยกูปิงปะเนี่ย
นิวเคลียร์
สุดยอดจริงๆลูกซองกูอยู่ไหน
หมาไม่ตาย กูสงสาร
แม่ง
หมาไม่ตายแต่กูตาย
มัน ได้ถามหน่อย ไอ้กล่องนั่นอยู่ไหน กล่องเปิดกล่องสุ่มอาวุธอ่ะมันอยู่ไหน
โอ้ มาเนี่ย
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว
ฟันปากแตกเลย
ปิง
900เองงั้นเหรอ ไอ้กูขอซูมหน่อยดิ
ไอ้ปันปิงเอี้ย เซิร์ฟนี้ปิง
เหี้ยปิงแดกไอ้สัส
ปิงเท่าไหร่
แป๊บนึงกูดูก่อน
ไอ้กู
แป๊บนึง ดูก่อน ก็ไม่เท่าไหร่แต่กูเปิดไม่ได้บ้างหรือเป็นเพราะคีย์บอร์ดกูวะ มันก็ไม่น่าจะเกี่ยวดิ เพราะเงินกูว่าพอแล้วมึงเห็นเงินกูอะไรอ่ะถามมึงเห็นเงินกูอะไร
มันเห็นว่ามึงจนเกินเว้ยเลยไม่ให้มึง
เฮ้ย พระเจ้ากดไม่ได้เลย พ่อ
กูเซิร์ฟนี้ ping แน่ ของกูก็กดไม่ได้เหมือนกัน
yes อ้าวค้างหมาไม่มาว่ะ อ้าวบั๊กเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว
กูว่าละ จบแล้ว ฮะ
This game so fun
ปิดคลิปเลยไหมไอ้เหี้ย
ปิดคลิปโอ้ จบแล้วอย่างนี้จบแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
มาปิดคลิปมาปิดคลิปมา
ไม่
คำคนบาปดากดิไอ้เหี้ย
มาปิดคลิปมา
พูดดิ
โอ้ยมึงไงแหละพูด
ไม่
เอาเป็นเจ้าของช่องไม่ใช่เหรอ
โอเคแค่นี้แหละ
เอ้ย
<laughs> แค่นี้แหละ
อะไรของมึงเนี่ย